นะต้องบอกว่าตระกูลสุวรรณคีรีเนี่ยย้อนไปตั้งแต่อุ้ยยุคสมัยตั้งแต่ ก่อนรัชกาลที่หนึ่งด้วยซ้ำนะคะก็คือเป็นตระกูลของนักสู้แหละนะคะไล่มาตั้งแต่ต้นตระกูลคนแรกที่เป็น เป็นเจ้าเมืองของสงขลาสมัยก่อนระบบการปกครองของประเทศไทยเนี่ยคือมันแบ่งแต่ละเมืองเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนเจ้าเมืองที่คอยปกครองเมืองนั้นนะคะแล้วก็อาจจะมีการ ถวายบรรณาธิการขึ้นมานะคะสู่เมืองหลวงที่เป็นต้นตระกูลทุกคนเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องความดุนะคะบางท่านเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเจ้าพระยาสงขลาเสือเลยเพราะว่าดุเหมือนเสือนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตรงฝั่งภาคใต้เนี่ยโจรเยอะ นะเพราะฉะนั้นเจ้าเมืองเนี่ยต้องมีความดุดันเนาะสามารถกำราบได้อยู่แล้วพอมาถึงตอนยุคสมัยของรัชกาลที่หกเนี่ยก็เลยมีประกาศมาว่าให้คนที่เป็นเจ้าเมืองเนี่ยสามารถเปลี่ยนนามสกุลได้เพราะตอนนี้เขาก็ไม่ได้เป็นเจ้าเมืองแล้วเพราะเรามีกษัตริย์เพียงองค์เดียวแล้วแต่เพื่อเป็นการให้เกียรติกับคนที่มีเกียรติประวัติเนาะในการแบบเป็นเจ้าเมืองมาโดยตลอดเนี่ยให้สามารถใช้นามสกุลเป็นณจังหวัดนั้นๆเพื่อที่ให้ลูกหลานที่สืบต่อไปเนี่ยได้รู้ว่าคนนี้ต้นตระกูลเขาคือเจ้าเมืองแต่พอให้เปลี่ยนนามสกุลเนี่ยทางของสุวรรณคีรีเนี่ยก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่รู้สึกภาคภูมิใจในชื่อของสุวรรณคีรีเพราะมันเป็นชื่อของตั้งแต่เจ้าพระยาสุวรรณคีรีที่เป็นต้นตระกูลคนแรกของเราเลยนะคะก็เลยกลุ่มดื้อเนี่ยแหละก็เป็นกลุ่มสุวรรณคีรีที่ไม่ยอมเปลี่ยนนามสกุลยังคงใช้นามสกุลสุวรรณคีรีอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะมี ดี เอ็น เอ ความดื้อเนาะอยู่ในอยู่ในฝั่งของตัวเนเน่เองอยู่บ้าง